อันเนี้ยฟ้าคิดว่ามันเรียกว่าล่าเถียว มันเขียนว่า popular spicy vegetarian meat เหรอ slice ออนไลน์ โอเค เอาว่ามันเป็นล่าเถียวแล้วกันมีด้วยกันทั้งหมด3แบบแบบแรก ที่ดื่มลักษณะของน้องเนี่ยก็จะมีความยาวเป็นปึกแผ่น แล้วก็มีแบบงาโรยๆอยู่ อันที่สองนะคะที่ความเป็นปึกแผ่น แต่ว่าเป็นเหลี่ยม อันนี้เป็นน้องเส้นๆโดยทุกอันเนี่ยมีความงาโรยเหมือนกันหมด เรามาลองกินกันเลยดีกว่า อันแรกที่เราจะกินนะคะล่าเถียวแผ่นใหญ่แผ่นหนา โอ้โห กลิ่นมันออกแบบ พริกพริกข้างในเป็นแบบนี้ มองเห็นไหมเอ่ย โอ้นี่แบบนี้เป็นแบบนี้ ขอดึงออกมาหนึ่งแผ่น เป็นแบบนี้ค่ะ ความบางเบาของน้อง มันหนุบหนับนั่นคือน้ำลายไหลอะ หนุบหนับแล้วจังหวัดมันคำมาก ความเผ็ดสำหรับฟ้าคิดว่าเป็นเผ็ดแบบเผ็ดเด็กๆนะโอ้โหแต่ความเส้นใหญ่คือแบบ ฟิลดีอะแบบอย่ามาฉีกกินแบบเล็กๆน้อยๆนะถ้าอยากเล็กๆน้อยๆนี่ค่ะ แบบสี่เหลี่ยมเล็กตัดแล้วนะ โอ้โห ทุกคนดูก่อนหน้าตาเป็นอย่างนี้ คือกลิ่นนะมีความกลิ่นเดียวกัน แต่ว่าอันเนี้ยจะปิ้นขึ้นมาให้ดูไม่ได้นะคะ จะต้องดูกัน ลักษณะนี้เท่านั้น ชิ้นน้องจะเป็นอันเล็กอย่างนี้สำหรับคนแบบอยากกินอันเล็กๆพอดีคำ กินง่ายกินชิ้นเล็กๆค่อยๆกินไป เหมาะสำหรับแบบอยากได้ความเคี้ยวกัดๆอยู่ก็แบบพกไปกินนอกบ้านนะอันนี้ก็คือดีอะเอาแผ่นใหญ่เมื่อกี้คือแบบต้องกินในบ้านนะ <laughs> เพราะแบบเสียลุกนิดนึงตอนในกิน ต่อไปเป็นเต้าจิ๋วหลิวของเราตัดเลยนะคะ กลิ่นเดียวกลิ่นที่คุณเคยแบบอร่อยมองเห็นไหมอ่ะเป็นอย่างงี้ คือน้องนาวเป็นเส้นอย่างงี้ แบบ อันนี้แบบแบ่งเพื่อนเลยแกกินปะกลิ่นของมันสวย อันนี้เหมาะกับอะไรหรือปะดูหนังต้องแบบพอเลยจ้าค่อยๆกินไปอย่าเดี๋ยวหมดห่อเร็ว คือค่อยๆกินอ่ะเคี้ยวๆเพลินๆค่อยเคี้ยวค่อยบดค่อยๆแบบ รู้สึกถึงแบบรสชาติมันเลยบดห่อก็จบเรื่องพอดี ยังไงใครที่สนใจล่าเถียว3แบบนี้กดตะกร้าได้เลยค่ะ